สวัสดีค่ะ วันนี้มีสูตรเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพมาฝากค่ะ เป็นเครื่องดื่มที่ทำง่ายมากๆนะคะ เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายค่ะ เราจะใช้เมล็ดฟักทองนะคะ หนึ่งถ้วยบวกกับน้ำเปล่าสาม สามถ้วยตวงนะคะ เราจะแช่ทิ้งไว้ สามถึงสี่ ชั่วโมงหรือค้างคืนนะคะ เพื่อที่จะลดแก๊สเวลาเรานำเขามาประกอบอาหารหรือรับประทานนะคะ หลังจากนั้นล้างทำความสะอาด เราจะนำเขาใส่เครื่องปั่นความเร็วสูงค่ะ จากนั้นจะใส่ขิงลงไปนะคะ แล้วก็จะตามด้วยพริกไทยป่นนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นลงไปค่ะ ตัวน้ำมันมะพร้าวกับพริกไทยป่นเนี่ยก็จะช่วยให้ขมิ้นของเรามีการดูดซึมที่ดีขึ้นนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่ขมิ้นผงลงไป เพื่อนๆจะใส่ขมิ้นสดก็ได้ค่ะถ้าเพื่อนๆไม่ทานน้ำผึ้งนะคะ ก็สามารถใส่อินทผลัมได้นะคะ หนึ่งเม็ดนะคะ เอาเมล็ดออกหรือถ้าเพื่อนๆจะใช้น้ำผึ้งก็ใช้น้ำผึ้ง หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ วันนี้เป้เลือกใช้น้ำผึ้งค่ะ หลังจากนั้นก็จะปั่นทุกอย่างให้เข้ากันอย่างละเอียดเลยนะคะ เมล็ดฟักทองเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ เมล็ดฟักทองเนี่ยมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่มีภาวะแทรกซ้อนจากอาการเบาหวานนะคะ เพราะว่าเขาจะช่วยปรับสมดุลของน้ำตาลในเลือดและลดระดับคอเลสเตอรอลได้ด้วยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำไปกรองนะคะ ให้เพื่อนๆกรองแต่ว่าอย่าทิ้งกากนะคะ เพราะว่ากากเราก็สามารถเก็บเอาไว้ทานได้ค่ะ เมล็ดฟักทองเนี่ยมีแมกนีเซียมสูงนะคะ แล้วก็มีไขมันดีมากๆเลยนะคะ ไขมันโอเมก้า สาม นะคะ แล้วก็เต็มไปด้วยไฟเบอร์ แล้วก็โปรตีนนะคะ เพื่อนๆที่อายุ สี่สิบ ขึ้นไปแล้วเนี่ยมีมีฮอร์โมนที่เปลี่ยนไปนะคะ มีอาการร้อนวูบวาบเวียนศีรษะนะคะ เมล็ดฟักทองก็ดีกับเพื่อนๆที่มีอาการวัยทองด้วยนะคะ อย่างเป้เนี่ยชอบทานก่อนนอน เพราะมีความรู้สึกว่าแมกนีเซียมที่มีในเมล็ดฟักทองเนี่ยค่ะ ช่วยให้เป้หลับสบายขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่เครียดนะคะ ก่อนนอนเนี่ยบางทีเราชอบคิดนู่นนี่นั่นเนาะ พอทานไปแล้วรู้สึกว่าผ่อนคลายนะคะ อันนี้คือประสบการณ์ส่วนตัวเนาะ หลังจากนั้นเราก็จะนำกากนะคะไปแช่ตู้เย็นนะคะ เวลาจะรับประทานเนี่ยก็นำมาทานกับกราโนล่านะคะ หรือว่าจะทานกับโยเกิร์ต หรือว่าจะทานกับข้าวโอ๊ตร้อนๆก็ได้นะคะ นำลงไปผสมนะคะ เราก็จะได้ไม่สูญเสียคุณค่าของอาหารนะคะ ก็ใช้ให้ครบทุกอย่างนะคะ หรือจะทานกับน้ำแข็งนะคะ ในวันที่อากาศร้อนๆก็ได้นะคะ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ถ้าเพื่อนๆเบื่อนมข้าวโอ๊ต หรือว่านมแอลมอนด์ นมถั่วเหลืองนะคะ ก็สามารถนำเมล็ดฟักทองที่มีอยู่เนี่ยมาทำเป็นนม เมล็ดฟักทองได้นะคะ รสชาติดีค่ะ ไม่หวานเลยค่ะ แล้วก็ไม่เหม็นกลิ่นของเมล็ดฟักทองด้วยนะคะ มีความมันนะคะ คือถ้าเพื่อนๆชอบหวานก็เติมน้ำผึ้งได้ หรือว่าใส่เมล็ดอินทผลัมเพิ่มได้นะคะ แต่ของเป้เนี่ยเป้ชอบแบบนี้คือไม่หวานนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะลองไปทำทานกันดูนะคะ มีประโยชน์แล้วก็ราคาถูกด้วยค่ะ แล้วก็ดีทั้งคุณผู้หญิงแล้วก็คุณผู้ชายนะคะ ยังไงก็ลองไปทำทานกันดูนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ